กับผม กราบสวัสดีพ่อแม่น้องสู่คนนะครับ สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง นี่พาเบิ่งพี่สาวตัดยอดมัน นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ <coughs> ตัดยอดส่งลูกค้านะครับ กำลังงามนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่ม ลงหัวแล้วพี่น้อง <coughs> แต่ช่วงนี้บ่ได้เอาหัว ตัดยอดอย่างเดียวครับ ยอดงามพี่น้องใครได้ไปปลูกยอดละ2 บาทเท่านั้นแหละครับ คือผมมาเอาพี่แม่ <coughs> งามครับงามเนี่ย งามแล้วจนหยาบบ่เกิดครับ เกิดอยู่ข้าง <coughs> โอ้เป็นหัวแล้วต้นนี้ไหม ลงหัวแล้วพุ่นล่ะแตกมันอยู่มีอยู่พี่น้องพุ่นล่ะ ลุงพี่สาวตัดยอดมันพี่น้อง ตัดยอดส่งลูกค้าครับ มื้อนี้พันกว่ายอดครับ
โอ้พันกว่าพุ่น
ตอนไหน
ที่พันกว่า
อ๋อแม่นตัวสุกสีร่วมกันไหม
หลายกว่าพัน
หลายกว่าพันดิ
กว่านี่
นี่ครับเอายอดลงทีแล้วครับ ตัดส่ง
กองละ20
นี่ครับ ตัดส่งลูกค้า เอาไปปลูกครับ อันนี้สีส้ม พันธุ์สีส้มโอกินาวา แต่ความยาวตัดประมาณ15 เส้นขึ้นไปครับ สีนี้เขาจะเท่าไหร่นี่เพิ่นเอาเท่าไหร่
บ่ทันได้รวม
ช่วงนี้ปลูกขายแต่ยอดอย่างเดียวครับ เดี๋ยวขายบ่ทันแล้วครับนี่ครับ
หัวมันจากแม่
หัวมันลงหัวหมดแล้ว โสถิ่มหัวมันแหละ ตัดยอดแล้ว
จริงว่าจริงดีว่าแม่ต้องทำใจเด้อ ฉันแม่เสียดาย หัว สีม่วงสีม่วงไม่ใช่หยัง
บ่สีม่วง ฟังข้างล่าง
ม่วงเลย น่ะ ตัดไปเตียงเลย ตัดทั้งอีแบบนี้
นี่ครับ มันญี่ปุ่นนี่ต้องเอายอดปลูก อย่างเดียวครับ เอาลำปลูกก็บ่ขึ้นครับ แปลกอยู่
ตัดกูทั้งไทยกูเถอะ
เอาขอท่ายอยู่เนาะห้ามเอาพื้นคนนะ
ยังมาจะทายกูหลายเอาแต่มือกูเลย
คือบอน คุณแม่ซุ้มกลางๆไหม
ตัดหลายเทียแล้ว เอาไปนี่ขึ้น หญ้ามันหก
แห่งตัดแห่งแตกคือว่าซุ่ม ห้องอิหยังกันทั้งนั้นไผเป็นหยังลูกไผตกเฮียน มันนี้ ตัดจังซี่แล้วก็สิไป ตัดใบออกเด้พี่น้องบาด ก็สิตัดใบออกให้เหลือแต่ ยอดมันครับ แพ็คส่งลูกค้าทั้งเคอรี่ครับ
คนมาหาวันนี้กูเลยเงี้ยของก็แม่เห็นว่ามา
ยอดละ2 บาท แน่ยังบอกพื้นคนอยู่
ประสาทอ่อนค่ะ สาม หัวมันขี้ไล่นะก็คิด หัวเบมเบม ไม่อย่างมากก็เลี้ยวไปบอกลำไรดี ลองแต่ละตี กินแน่
มันนี่ฮ้อนมาเนาะเนาะ
น้ำมันหอน
จักเดียว เดี๋ยวไปเปิดน้ำใส่บักนาวข้างล่างก่อน นี่นะพี่น้องยอดละ2 บาทเพียงได้ก็สั่งได้เด้อครับนี่ครับปุ่นละฮอดปุ่นละปุ่น อยู่นี่ที่มีประมาณจัก50,000ยอดนี่นะครับตอนนี้ ผู้ใดอยากได้ไปปลูก สั่งเข้ามาครับ ไร่หนึ่งใส่ประมาณ 8,000 ยอดนะครับ ปลูกขายถ้าออกจากสวนตอนนี้ก็โลละ25 บาท ถึง30 บาทนะครับตอนนี้ แต่ซื้อในห้างโลเป็นร้อยพี่น้อง ถ้าไปซื้อที่เขาเผาขายนั่นหัวหนึ่ง50 บาทหัวทอยโปมือเนี่ยนะครับ มันหวานญี่ปุ่นมันหวานญี่ปุ่น เพียมาเอาท้องเพีย ยอดอัน สีเหลืองอัน ข้างล่างไหม พันไม้ไหมเป็นตะพัด ดีแต่ว่าขึ้นยอดผักบุ้งนี่แหละ เอาครับขอบคุณหลายติดตามนะพี่น้อง
เนาะโอ้งามไหมเนาะ
เดี๋ยวคอย ถ้าเบื้องตอนแพ็คครับอีกที่หนึ่งครับ ขอบคุณหลายติดตามครับผมสวัสดีครับ